เล่น map Dandy World นะคะ นี่ พวกเรามีเยอะมากเลย นี่นั่งนั่ง รอแป๊บนึงนะ เริ่มแล้ว มา มาเล่นกัน แล้วอุ้ยชิปโปแต่นี่มันจะ รู้รู้อะ ไป อุ้ยกดตรงนี้ด้วย โอ้ยแหลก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  อ้าว อ้าสิเตือย เออ แม่งเอ้ย ทุกคน โอ้เขามันมัน เฮ้ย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  ทุกคนเนาะ ไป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  ชิปโปแกเดินช้าได้ไง ไม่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  แล้ว What? โอ้ว้าว ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเพิ่มหัวใจฉันเลย มาแล้วเหรอ เออ ก็ตรงนี้ไว้ กินช็อกโกแลตดีกว่า อร่อยดี อร่อยดี เราต้อง ประหยัด stamina หน่อยนะ โอเค ตรงนี้มีผ้าพันแผล โอ้ไม่ใช่ผ้าพันแผลนะ มันคือน้ำมัน อืม ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ยเพื่อนเอ้ย ตรงนี้มี item อะไรให้เก็บบ้างอะ ตรงนี้มีไหม item ให้เก็บบ้างอะ ตรงนี้ไม่มี item ให้เก็บเลย เออ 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 ไม่ก็เหลือหัวใจอันเดียวแล้ว จบกัน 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 แอบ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  เหลือหัวใจแค่อันเดียว ฉันจะทำยังไงดี นั่นไม่ใช่เพื่อนเราแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ มาแล้ว เวเนน่าช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย แค่นี้จบแล้ว